ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนมาชมวิธีเปลี่ยนถ่านนาฬิกานะครับ เป็น Casio G-CHOCK รุ่น AG สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ รุ่นนี้ก็เปลี่ยนไม่ยากนะครับ ก็มาลองทำตามกันเลยนะครับ ใครมีใช้รุ่นนี้อยู่นะครับ อันดับแรกก็ถอดถอดสายออกก่อนทั้งสองด้านเลยนะครับ เพื่อความ สะดวกในการทำงานนะครับ ตรงนี้ถอดสายง่ายๆครับ จะดูสปริงก็จะมีช่องให้เรางัดนะครับ เราให้เราให้เรากดลงไปแล้วก็ดึงออกนะครับ ลำดับต่อไปก็ถอด ฝาหลังออกครับ ถอดน็อตทั้งสี่ตัวเลยนะครับ เมื่อเปิดฝาหลังออกมาก็จะเจอฉนวนกันช็อตทับเครื่องอยู่นะครับ ต้องต้องเอาแผ่นนี้ออกมานะครับ แล้วก็ค่อยๆเปิดค่อยๆจับออกมาอย่าให้เครื่องดีดขึ้นมานะครับ ถ้าดีดขึ้นมาเราก็จะประกอบกลับคืนยากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเปิดนะครับ ค่อยๆระวังค่อยๆแกะออกมาทีละอย่างนะครับ ถ่านก็จะใช้สองก้อนนะครับ รุ่นนี้ใช้เบอร์เจ็ดสองหกนะครับ ซี อาร์ เจ็ดสองหก การถอดแกะถ่านก็จะมีตำแหน่งให้เราให้เราจิ้มปลายแหลมลงไปแล้วก็แงะนิดเบาๆนะครับ ก็จะเด้ง ที่ล็อกก็จะเด้งหลุดขึ้นมาครับ แล้วค่อยคีบถ่านออกนะครับ แล้วก็เมื่อถ่านออกแล้วเราก็จะเช็คขาตัวล็อกถ่านว่า ไม่ให้ถ่านหลุดเกินไปนะครับ ถ้าถ่านเกินไปจะเวลาเราใส่ถ่านใหม่เข้าไปแล้วล็อกมันจะไม่อยู่แล้วเด็ดเด้งหลุดขึ้นมานะครับ ผมเจอบ่อยนะครับ เวลาเปิดฝามาแล้วเป็น ถ้ากดถ่านไม่แน่นแล้วจะหลุดออกมาถ่านก็จะหลุดมาทำให้เครื่องหยุดเดินนะครับ นี่ฮะ ต้องดูขาว่าแน่นให้ดีให้แน่นเรียบร้อยนะครับ ดูดูทั้งสองด้านเลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเช็คฐานเรียบร้อยแล้วก็เช็คที่ขาปุ่มกดทุกปุ่มด้วยนะครับ ว่าอยู่ในล็อกอยู่ในร่องเรียบร้อยไหมครับเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็กด แตะปุ่ม แตะจุด reset นะครับ จะมีเครื่องหมายลูกศรชี้ลงไปว่าเป็น เอ ซี แล้วก็มีลูกศรชี้ลงไปให้เราใช้ปากคีบแตะด้านในแล้วก็ข้างบนฝานะครับข้างบนตำแหน่ง ขั้วบวกขั้วลบนะครับนี่ฮะแต่ครั้งเดียวก็พอนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าทำงานเครื่องทำงานแล้วนะครับ เวลาเวลาคว่ำลงดูหน้าปัดเราก็ต้องหาอะไรรองมือแล้วก็กดเครื่องไว้ด้วยนะครับกันเครื่องหลุดลงมานะครับ นี่ครับ แล้วก็ ปิด แผ่นซิลิโคนกลับเข้าที่นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ เช็คทำความสะอาดซีลกันน้ำยางกันน้ำนะครับ เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ทา น้ำยาซิลิโคนให้เรียบร้อยแล้วก็ ใส่กลับเข้าที่นะครับ การวางก็สำคัญนะครับ คือต้องวางให้ตรงร่องเข้าร่องให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ตรงร่องนะครับ น้ำเข้าได้เลยนะครับ เวลาเปลี่ยนถ่านไปแล้วน้ำเข้านี่ฮะจุดปัญหาคือตรงนี้นะครับ ถ้ายางเสียหรือยางไม่เข้ารูปเข้าร่องนะครับ ก็จะน้ำเข้าได้นะครับ การปิดฝาก็สำคัญเหมือนกันครับ ต้องปิดให้ตรงด้านนะครับ ด้านไหนด้านบนด้าน สิบสองนาฬิกาหกนาฬิกานะครับ ดูตัวเลขตัวหนังสือให้ตรงกันนะครับ ถ้าใส่ไม่ตรงเนี่ยปัญหาก็คือจะ กดปุ่มเสียงจะไม่ดังนะครับ เพราะลำโพงมันจะไม่ตรงจุด ขั้วเขานะครับ เมื่อใส่เข้าไปแล้วก็หันให้ดูให้ตรงเข้าที่เข้าทางนะครับ เมื่อเราเข้าที่เข้าทางแล้วก็ ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบสายเข้าที่นะครับ เทคนิคง่ายๆก็คือนี่ครับ ใส่เข้าไปด้านในด้านหนึ่งก่อนครับ ใส่หนึ่งด้านไปก่อน แล้วก็ค่อยกดอีกด้านตามหลังไปนะครับ ประคองเมื่อใส่เข้าไปด้านดูด้านล่างแล้วก็เราก็จับไว้นะครับ แล้วก็ดันแล้วกดแล้วก็ดันเข้าไปนะครับ แค่นี้ก็ เข้าเลยครับง่ายๆเลยถ้าเทคนิคง่ายๆแบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่รู้เทคนิคก็จะใส่เข้าใส่ออกดึงดึงหลุดๆนะครับ นะฮะลองทำตามนะครับเพื่อนเนี่ยมาใส่ตัวล่างก่อนนะครับ ถ้ามันไม่ลงก็จะหลุดนะครับ ถ้าปุ่มใดปุ่มหนึ่งไม่ลงก็จะหลุดเนี่ยฮะเด้งขึ้นมาแล้วก็ค่อยดันเข้าไป ฮะค่อยขยับขยับนะครับนี่ฮะมันยังไม่เข้าล็อกดี ตัวนี้จะมีรูรูให้กดด้วยนะครับ จะกดตรงไหนก็ได้นะครับ ประมาณนี้ อ่าเข้าแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ หากมีประโยชน์กับเพื่อนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ